สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นล่างเดินดีชน4สูตร งวดที่ผ่านมานั้น เด่นล่าง4สูตรนั้นหลุดไปถึง3สูตรเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ทั้ง4สูตร เรามาดูกันนะครับว่า เด่นล่างเดินดี3ตัว4สูตร ชุดนี้นะครับเปลี่ยนทั้ง4สูตรเลยเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ เดินดีในระยะสั้นๆนะครับประมาณ8งวดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดี เรามาดูสูตรที่1นะครับสูตรที่1ใช้11บวก12คูณ2บวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1บวก1นะครับ สูตรที่2 103บวก14บวก5คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1บวก2นะครับ สูตรที่3ใช้103บวก5ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1บวก2แล้วก็สูตรที่4ใช้14บวก5คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก91เป็นสถิติงวดแรกนะครับ ทั้งหมดนี้8งวดยังไม่หลุดนะครับ FC ทั้ง4สูตรนี้ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเดินดีในระยะสั้นๆนะครับ เรามาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณนะครับ งวดล่าสุดนะครับ เป็นงวดที่8ออก61นะครับ สูตรที่1เราให้เด่นที่1 2 3มาที่1นะครับสูตรที่2เราให้เด่นที่6 7 9มาที่6สูตรที่3เราให้เด่นที่6 7 9มาที่6แล้วก็สูตรที่4นะครับเราให้เด่นที่5 6 7มาที่6ก็ถือว่าผ่านทั้ง4สูตรนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณกันงวด1พฤศจิกายนนะครับสูตรที่1 11บวก12คูณ2บวก2คงที่ 11ก็คือ5บวก12คูณ2 12ก็คือ3 3 2เป็น6บวกด้วย2คงที่นะครับ6บวก2ได้8นี่ก็ได้5 5บวก8ได้3เด่นตัวแรก3นะ3ลบ1ก็คือ2 3ลบ1ก็2อันนี้ก็บวก1ก็4นะครับ2 3 4สูตรที่1เด่น2 3 4สูตรที่2 103บวก14บวก5 103ก็คือ8บวก14 14ก็คือ7บวก5คงที่7บวก5ได้2นี่ได้8 8บวก2ได้0 0ลบ1นะครับก็คือ9บวก2 9 0 2สูตรที่2เด่น9 0 2สูตรที่3 103บวก5คงที่103ก็คือ8บวก5คงที่8บวก5ก็ได้3เด่นตัวแรก3 3ลบ1ก็คือ2 2 3บวก2ก็คือ5เด่นล่างสูตรที่3เด่น2 3 5สูตรที่4 14บวก5คงที่14ก็คือ7บวก5 7บวก5ได้2เด่นตัวแรกนะเด่น2บวก1บวกทีละ1ก็3 4 ท่านผู้ชมครับเด่นล่างเดินดี4 สูตรนะสูตรที่1นะเด่น2 3 4สูตรที่2 9 0 2สูตรที่3 2 3 5และก็สูตรที่4 2 3 4นะ <coughs> ทีนี้เรามาดู เลขชนใน FC นะ ทั้งหมดนี้ก็อย่างนี้ก็ชน4สูตร ในที่ผมเขียนตัวแดงๆเล็กๆก็คือชน3สูตรชน4ชน3ทีนี้ก็ชน2ชน3ชน3นะครับชน4ชน3นะ ก็จะมา <coughs> ชนนี่มาทุกงวดนะครับแล้วก็ ล่าสุดนี่มา6กับ7นี่3สูตรนะ <coughs> เรามาดูงวดนี้กันชนกี่ตัวนะครับ0แค่สูตรเดียวนะ0ไม่มี ชนกับสูตรไหนเลย0มีตัวเดียว1 1ไม่มีเลย FC 2 1 2 3 4 2 4สูตร2 4สูตร 3 1 2 3 3 3สูตร 4 1 2 2สูตรผมไม่เอานะผมเอาเฉพาะ3กับ4สูตรเท่านั้นที่ชนกัน5มีสูตรเดียว6ไม่มี7ไม่มี8ก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้น เด่นล่างเดินดีชน4สูตรชนกันที่2 4สูตร3 3สูตรนะครับชน เด่น2รอง3นะครับ เด่น2ตัวเท่านั้นนะครับเด่นล่างเดินดี4สูตรงวดนี้ชน2 4สูตรชน3 3สูตร ก็ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม4สูตรนั้นหลุดไปถึง3สูตรไม่เข้าเลยนะครับเป็นเด่น3ตัวเหมือนกัน เข้าแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับก็ผมก็เลยพักสูตรไว้ทั้งหมดเลย ก็ชน9ไม่มานะก็งวดนี้ผมก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดท่านผู้ชมนะแต่ก็เป็นสูตรเด่น3ตัวเหมือนเดิม ชน2 4สูตร ชน3 3สูตรเด่น2กับ3ก็ นำไปพิจารณาดูนะครับนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังใน FC นะเพราะว่าเลขเด่นพวกนี้นี่ ผมก็ดูจาก ข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ ดูจากเด่นหลายสูตรก็จะคัดสูตรมาทั้ง4สูตรก็ผมก็เอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะหยิบมาก็มานะครับ ผมต้องเอาไปเทียบกับสูตรเด่นอีกหลายสูตร ก็สรุปก็คือทั้ง4สูตรนี้เป็นเด่นที่ผมคาดว่านะ น่าจะมา FC นะครับ เด่น2กับ3เด่น2รอง3นะครับ2นั้นชน4สูตร3ชน3สูตรชอบก็นำไปใช้ ไม่ชอบก็ผ่าน หรือจะนำสูตรใดสูตรหนึ่งไปใช้ก็แล้วแต่ FC นะครับ เป็นเด่นล่างในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ เดินดี8งวด งวดนี้เป็นงวดที่9จะเดินต่อไหม ทั้งหมดนี้ก็ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC นะครับ ก็นำไปเทียบกับสูตรอื่นๆของท่านนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสรุปเลขล่างแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ